อีกตัวหนึ่ง ตัวอะไรอ่ะ
M
ไหน
M
ไหนดูสิ M
M M
M โอเค อ่ะป้อนแม่ ป้อนแม่ <laughs> ทำไมอ่ะ ป้อนหน่อย อ่ะ อ๋องั้นหยิบมาอีกตัวหนึ่งหยิบมาอีกตัวหนึ่ง ตัวอะไรอ่ะ
B
ฮะ
B
ไหนดูขอดูหน่อย
B
โอเค B เอา อ้ำเลย อ้ำเลย ไหนหยิบมาอีกตัวหนึ่งดิ ไหนหยิบมาอีกตัวหนึ่ง ไหนหยิบมาอีกตัวหนึ่งชิ เอาหยิบมาอีกตัวหนึ่งหน่อย หยิบมาอีกตัวหนึ่งหน่อย โอ้ตัวเดียวอะไร
G
ฮะ
G
อะไรนะ
G
<laughs> พูดไม่ชัดเลย เต็มปากกันเลยพูดไม่ชัดอ่ะ ไหนหยิบมาอีกตัวหนึ่งดิ อ่ะป้อนแม่ป้อนแม่ เอ้า โอ้ย ไหนหยิบมาตัวหนึ่งแล้วบอกแม่ตัวอะไร ตัวเดียวตัวเดียวครับตัวเดียวอ่ะตัวเดียว อ่ะตัวเดียวไหนดูดิในมืออะตัวอะไร ตัวอะไรอ่ะ อ่ะตัวอะไร อันนี้อันนี้อันนี้ตัวอะไรอันนี้ตัวอะไร ไหนตัวอะไร
M O P R
อันนี้ตัวอะไร
Q O
อันนี้ตัวอะไร อ่ะดูดีๆตัวอะไร ตัวอะไร ดูดีๆดูดีๆ ตัวอะไรอ่ะ
จีจ๋า
<laughs> อันนี้ตัวอะไรบอกแม่ก่อน
จีจ๋า
ไม่ใช่
จี
ไม่ใช่
จีจ๋า
ไม่ได้
จ้าจ้า
ได้จ้ะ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 
จ้า
ไหนไหนดูด้วยตัวอะไร เนี่ยตัวเนี้ยตัวอะไร เอ้า อ้ำเลย